บ ผมชื่อ
วันนี้เก้า
ก้าวพัชระชัยวรานนท์บางคนอาจจะจำผมได้ เพราะเคยดูคลิปผมในภาษาจีนแล้ว
อ่ะ
วันนี้เราจะมาสอนภาษาจีนตอนป
เรื่องการเขียน
สาม ใช่ครับ เรื่องการเขียน
นะ วันนี้ม้าจะให้ก้าวสอนเพื่อนหลักการเขียนสี่ข้อ เดี๋ยวม้าจะบอกทีละข้อแล้วก้าวทำท่าให้เพื่อนนะลูกอ้าวท่าที่หนึ่งการเขียนภาษาจีนเราต้องขวางก่อนตั้ง ขวางเป็นยังไงลูก
ขวางแบบนี้ครับ
ขวาง ขวางเฉียงอย่างนี้ลูกขวางแล้วค่อยตั้ง
ขวางแบบนี้แล้วค่อยตั้ง
อ่ะ อันที่สอง อันที่สองก็คือก็หันหลังก่อน ตวัดซ้าย ตวัดซ้ายแล้วค่อยขวา
ขวาซ้ายแล้วค่อยขวา
อ่า
แบบนี้
อันที่สามนะครับ จากข้างบน ลงข้างล่าง
จาก จากข้างบนลงข้างล่างครับ
อ่า และอันที่สี่นะคะ ถ้ามีในกับนอกเราต้องเขียนข้างนอกก่อน
ข้างนอกแล้วนี่ข้างในครับ
อ่า เป็นรูปยังไง ถ้าสมมติว่าเป็น
คือตรงนี้ข้างนอกส่วนตรงนี้ข้างในครับ
รูป โอเค ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเด็กๆลองไปทำดู เดี๋ยวแม่นกจะมีคลิปในการเขียนให้ดูว่าที่เด็กๆจะต้องสอบเขียนจะเขียนลำดับยังไงนะคะ สำหรับวันนี้
ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย